ใครอยากลดหุ่นทันสงกรานต์นะครับแพนจัดโปรแกรม สิบสี่ วันทันสงกรานต์ด้วยตัวนี้ กับชุด Body Key กับโปรตีนตัวนี้นะครับสองตัวนี้คือตัวทีเด็ดครับที่จะสามารถกินเพื่อทดแทนมื้ออาหาร หนึ่ง มื้อได้เลยนะแพนจะวางโปรแกรมให้ครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่การเผาผลาญเท่าไหร่นะครับเราต้องกินวันละเท่าไหร่ไม่ได้แปลว่ากินน้อยเราจะลดได้ดีนะครับบางทีเนี่ยจะมานั่งอดอาหาร สิบสี่ วันแล้วไปสงกรานต์เนี่ยข้อแรกคือไม่มีแรงเล่นน้ำแน่ๆนะครับข้อที่สองคือโทรมนะครับข้อที่สามคือปาร์ตี้ก็จัดเต็มไม่ได้เพราะว่าสารอาหารก็ไม่ถึงไปอดอาหารเนี่ยอาจจะผอมลงจริงน้ำหนักลงจริงแต่เชื่อไหมการอดอาหารจะทำให้การลดน้ำหนักแบบยั่งยืนเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนเพราะการเผาผลาญของเราเนี่ยจะแย่ลงเพราะกล้ามเนื้อหายน้ำหายการเผาแย่กล้ามเนื้อแย่สุดท้ายครับกลับมาโยโย่แล้วเราก็จะวังวนครับคือลดยังไงก็ลดไม่จบสักทีลดไปแล้วลงไปห้าโลเพิ่มมาสองโลแล้วจะไปต่อก็ลงไม่ได้ก็เลยท้อใจก็เลยกลับมากินอีกคราวนี้เพิ่มมาอีกห้าโลกลายเป็นเจ็ดโลคราวนี้อยากลดอีกก็จะยากขึ้นใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับอย่าไปสนใจเรื่องของตัวเลขบนตาชั่งนะครับแต่ให้สนใจเรื่องของเปอร์เซ็นต์ fat เรื่องของ visceral fat เรื่องของเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อไอ้สามตัวนี้แหละที่จะทำให้เราเผาผลาญยั่งยืนแบบถาวรและลดหุ่นแบบถาวรบางคนก็ถามว่าเอาพี่งั้นไม่ต้องกิน Body Key โปรตีนได้ไหมจริงๆได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ครับว่าเราต้องคำนวณโปรตีนเป็นนะคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไขมันดีว่าร่างกายเราต้องการเท่าไหร่ต่อวันรวมไปถึงเราต้องวิเคราะห์เป็นนะครับว่าค่า บี เอ็ม อาร์ เราเท่าไหร่ค่ากิจกรรมต่อวันเราเท่าไหร่รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นค่า ที ดี อี อี เท่าไหร่รู้สึกเริ่มปวดหัวไหมครับ นั่นแหละครับคือแพนก็เลยอยากแนะนำตัว Body Key ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้สารอาหารครบห้าหมู่ตามโดสที่ อย.หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ต้องการโดยที่เราไม่ต้องไปชั่งไปตวงแล้วมันเสียเวลานอกจากสารอาหารครบอย.มีนะครับเราไม่ต้องมานั่งจัดเวลาไปนั่งซื้ออาหารจัดเวลาตื่นเช้าขึ้นมามานั่งเตรียมอาหารตัวนี้ครบจบทีเดียวครับแต่แน่นอนครับซื้อไปกินเองลดไม่ได้แน่นอนเชื่อแผนเพราะตัวนี้คืออาหารนะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักถ้าไปเจอในตะกร้าต่อต่อแปลว่าของปลอมนะครับไป search ในต่อต่อเนี่ยคือของปลอมทั้งหมดนะครับอยากได้ของแท้แล้วแพนเป็นคนดูแลให้เนี่ยทักบ้านเขียวมานะ